ขอบใจเด้อผู้ใหญ่ใจดี
ขอบใจสาวผู้ไทยพี่สาวผู้ไทยซื้อให้กินนี่
ขอบใจเด้อผู้ใหญ่ไทยเอ้ย
เอาอวยพรดีๆ
ให้ลำ ขอบใจเด้อผู้ใหญ่ไทยให้ลำให้รวยผู้ใหญ่ใจดี
อืม
แม่ทุก
อืม
ขอบใจเด้อสาวไทยเทมให้น้องซื้อน้ำมะพร้าวเด้อสาธุให้ร่ำให้รวยคือเก่าเด้อ
นี่ปะ สาธุดิ
จันบ่มื้อนี้
สบายดีท่านผู้ชมพ่อโผสาวไทยคนไกลบ้าน
สบายดี
ลูกกันมานี่สบายดี เอฟ ซี ด้วยลูก
สบายดี
สุดใจ
โดยสบายดี สวัสดี
อืม วันนี้กับลูกสาวเขากินกินข้าวกันยังลูก
มามี
บอกดัง
มามี
ๆมามี
โดย
เฮ็ดได้กินมามีนะ
ปั๊บ อามิ
ตามไปก็กินกับข้าวทำซุ่มนะ เพื่อเพื่อเฮ็ดเธอตัวแบบนี้นะ ฮะ
แม่ห้าม
ไม่เฮา แซ่บบ่ลูก แซ่บบ่
ไม่แซ่บ
มีแซ่บ มีแซ่บก็กินหั่นเลยลูก แซ่บแล้ววะ
กิน แซ่บแล้วหิวข้าว
<laughs> ลูกสาวคอยหิวข้าวแล้วซุ่ม สาวผู้ไทยไม่ได้ขายเครื่องบ่เลยไม่ได้ขายปิ้งบ่
บ่
ผลยาเลย หานได้หรือขายเห็นอยู่นี่
มันอยู่พุ่น
อยู่พุ่นบ่
โดย
ปลาเฮายางไปซื้อเนาะไปยางไปซื้อเนื้อกินเนาะ
โดย
พาลูกสาวไปซื้อเนื้อกินกันท่านผู้ชม เพิ่นเพิ่นขายเพิ่นอะไรเจ้าเห็นแล้ว
โดย
เพิ่นขายยังไม่ถามนะเพิ่นขายยัง
ไข่ ไข่
ขายยังขายปิ้งไก่บ่
โดย
พาทำส้มพาน้องแก้มนี่ไปซื้อเนื้อกินก่อน
โอ้ย
ไปลูกไปยัง พาลูกไปซื้อเนื้อกินก่อนท่านผู้ชม เว้าดีๆเว้าดีแม่ถ่ายคุอันนั้นอยู่ ปั้นข้าวถือไปหานอันขาก็ทำสุกเลย หิวข้าว
กล้อง
อันนี้ก็เซอร์สาวผู้ไทย
ยาวนะจ๊ะ
อันเอามาให้น้องๆทำสุกเอ่อ
วู้วู้
ลูกตาท้องนาคแต่อัน มุกทหารทำส้มพ้นฟากมาสาวผู้ไทยก็นำมาให้น้อง พวกคนนุ้งกับเป็ดตะแพงปะนะ สาวผู้ไทยตอนอ้ำน้ำให้น้องผัด สาวผู้ไทยบริท่ายเอาทำส้ม อาบน้ำสระหัวให้เพิ่น แม่นบอกแกมานี่
โดยโดย
หอมเนาะผมนี่เนาะ
โดย
คักบ่ลูก
โดย ฮะ
คักเนาะ เดี๋ยวมือมือมือเฮือนตัวเลยเนาะมันนี้เนาะ
โดย
มาเบิ่งที่ดินที่อัน ผู้ใหญ่ทางบ่จ้อยสิซื้อให้อะเนาะ
โดย
กะเมื่อวานนี้ว่าสิซื้อดินให้น้องบ่จ้อยบ่มาแล้วผัด อ้ายไอ้น้องเพิ่นยังมีปัญหากันอยู่ก็เลยบ่ได้อั่นจ่ายอีกประมาณอีกจัก สี่ห้ามื้อทำสมเลย น้องแก้วมณีก็สิได้ดินเป็นของตัวเองแล้ว น้องแก้วมณีเนาะ กอดกันให้ยังลูกยังไผยังมันใส่ละหานนะ ฮะ พี่มาพี่รอดไปทางนะ ไกลฮอดแล้ว ฮอดแล้วฮอดหานแล้ว เพิ่นสิขายหยังเด้เนาะ เด้ ไปครับไปเบิ่งเพิ่นขายหยัง
แล้วได้จะได้จุดเจ็ดเรื่องอ่ะ
เพิ่นขายหยังลูก
กินไข่ไก่
ใช้เพิ่นขายบนได
ยิงชาติไหม
แม่นหยังลูก
กระดุกน้ำ
ใช้ของกินเพิ่นขายใช้
ว่าจะมา
ไปเป็นด้วย
เรื่องธุระขายบ่มี
ไข่บ่มี
หมดแล้ว
มีได้มีบ่
ได้แหละเมีย
เอามีมาลวกเอาเนาะเนาะ
โดยอย่าเอาเต็มเต็มมิว
ฮะ
เต็มมิว
เอามิตามิวเอาเงินมาใส่ นะสาวผู้ไทยเปิดเฟซบนนี้นะ เอามีเอามีมาลวกบ้างเลยเอาใบตะมิว เอามีมาลวกกินกับข้าวก่อน
ให้กินนี่
อันเท่าไรนี่นะ
สิบ
เอา อุ๊ยตัวยังนี่นะ
เจ้าป่า
อุ้ยตกเจอ
มันยังว่าทางตาย
ตัวมีกินตัวมีนะ ฮะ
เยอะ
มีเยอะ
โดย
จับ
ไม่ต้อง
อันมาแล้วให้ซื้ออันกินบ่อยากซื้ออันกินได้บัดนี้
ใจเด้อ
พากันจะกินน้ำบาดนี้
ใจเด้อ
บ่กินเนาะอันกินเนาะ
โดย
บ่กิน กินน้ำมะพร้าวเอาทำผสมเอ้ย เพราะมาแต่ว่าสิซื้ออันกินให้ลูกว่าลูกสาวค่อยไม่อยากกินจะกินน้ำมะพร้าวบาทนี่ เดี๋ยวสับไทยเบรกก็ต้องจ่ายเงินเหมือนกันใช้ละข้าวเนาะไปใช้แล้ว
หมดแล้ว
หมดละ
โดย
ว่ามาซื้อของกินให้เอาอันมี่กับเอาแบบนี้กินน้ำมะพร้าวแทนไป <laughs> หัวแล้วได้ได้กินน้ำมะพร้าวแล้วนะ แกเป็นป่ะพี่แม่แกให้ แกเป็นป่ะ นี่มึงไม่แกให้ไปเฮาโฮมพี่เฮาโฮม แกก็มีเป็นทำส้มเอ้ยแบบนี้
เป็นแบบนี้แล้วได้แล้ว
ได้ได้
โดย เอาแฮปจะได้มันออกบ่แฮป
อืม
นี่เลย ไม่ได้ลืมกีใจเลย
อ๋อ
นี่เหรอ
เอา
ขับใจเด้อ
อ่ะขอบใจสาวไทยดู
ขับใจเด้อผู้ใหญ่ใจดี
ขอบใจสาวไทยพี่สาวไทยซื้อให้กินนี่
ขับใจเด้อผู้ใหญ่ไทยเอ้ย
เอาอวยพรดีๆ
ให้ลำ ขับใจเด้อผู้ใหญ่ไทยให้ลำให้รวยผู้ใหญ่ใจดี
อืม
แค่ทุก
อืม
ขอบใจเด้อสาวไทยเทมให้น้องซื้อน้ำมะพร้าวเด้อสาธุให้ร่ำให้รวยคือเก่าเด้อ
นี่ปะ สาธุดินป้าป้าลูกเมื่อ แซ่บป่ะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บอ่ะยืนให้หูบกัน ยืนยืนได้กินน้ำมะพร้าวแล้วนะ อันยังยังมะพร้าวขึ้น อืมอ่ะเอาเอาลงอีกหน่อยนึงลูก ถือก้อนถือก้อนลงรับลงอีลูก เออ ปะเมื่อบัดนี้ สีเสื้อเพิ่นก็เอาอาเพิ่นนุ่งคือกันนะทำสมเลย ไป มือเฮือนเนาะมือมือเฮือนป้าลุงเห็นเฮือนเพราะว่าสาวไทยถ่ายน้องมีแต่ถ่ายเฮือนน้องตุ้นกับ เฮือนนั้นนี่ มาเบิ่งเฮือนน้องแก้วมณีทำสม น้องแก้วมณีเนาะ ผ้าอันสิว่าผ้าว่าซื้อของกิน ไปไปแล้วถามเพิ่นว่าไม่มีไข่แล้วเพิ่นเปลี่ยนใจกินกินน้ำมะพร้าวเอาเพิ่นว่า กินน้ำมะพร้าวไป ผู้ละปอง น้องแก้วมณี
โดย
แซ่บบ่ลูก
ครับ
แซ่บ บ่เคยกินทำส้มเอ้ยเคยกินอยู่บ่
เคย
ไปซื้อให้กิน
ซื้อเอง
ซื้อเอง เอาเงินมาใส่เลย ฮะ ยางรัดมือเฮือนตัวเลยไป ทางไหนพาเอิ้นป้าลุงเอาอาเมื่อเบิ่งเฮือนตัวลุง
ทางนี้ขอโทษทำได้ไหมบ้าง
ยางเลยเนาะ <laughs> กินเสร็จนะไม่เหยปากนะ เออ <laughs> อิ่มคักแน่แล้วเขานะ ฮะ อิ่มแล้ว พาไปซื้อของกินผัดบ่ซื้อของกิน ซื้อกินน้ำมะพร้าวบาทนี่ แม่ว่าซื้อมีมาเว้นกินผัดบ่ยาก กินน้ำมะพร้าวเอาเนาะ <laughs> จะส่งให้หลานยางต้องแต่งต้องแต่ง <laughs> นี่ หมดเหือนแก้วมณีแล้ว แก้วมณีเนาะ เสียงกระทึกอยู่สบ้านเพื่อทำซุ เด้ดินเพิ่น เพิ่นสิปั่นนะบนนั่นลักตัวนี้แล้วทำซุ โอเคมานี่เนาะ เพิ่นสิปั่นดินให้แล้วเนาะเนาะ
เลย
แซ่บบ่ลูก
โดย
แซ่บสำไหนลูก
แซ่บอร่อยมากๆ
อร่อยมากๆเฮ็ดดีๆผมแม่วะนะ อืมสระผมหักกันแล้วนี่ทำจุ่มเลย ตอนนั้น อาบน้ำให้เพิ่นบัดบ่จ้อยบ่จับกล้องให้เนาะ เพราะว่าเพิ่นมันแดดนะบ่อาบน้ำอาบเพิ่นก็ เนาะ
แซ่บ
แซ่บบ่ลูก
เวนก่อน
อันนี้แม่นเด้อเหินแก้วมณีทางหลังนี่ทำซุมเหินสะบานเพิ่น ใส่เหินแก้วมณีนะ นี่เหินแก้วมณีทางนี้ทำซุม เหินแก้วมณีนั่นก็ดินเพิ่นก็สิเป็นของตัวเองนะทำซุมประมาณอีก สี่ห้ามื้อนี่ก็ได้เป็นดินของตัวเองแล้วแบบว่าผู้ใหญ่ทางบ่จ้อยเพิ่นสิซื้อให้น้องแก้วมณีทำซุม ว่าสิมาจ่ายเมื่อวานนี้วานนี้สิบสี่กุมภาพันธ์ เพิ่นเพิ่นไอ้น้องเพิ่นมีปัญหากันแน่ก็เลยว่าเอ้า วิทย์จะ
ไปอันไป
สี่ห้ามื้อก่อนพุ่นนะทำส้มจากก็สิ เป็นดุงดินของน้องแล้วบัดนี้น้องแก้วมณีเนาะ
โดย
สิได้เป็นดินของตัวเองแล้วนะลุงเนาะ
โดย
อดเอาก่อนสิได้เป็นดินของตัวเองแล้ว ดีใจบ่ลูกสิได้ดินแล้วนะ
ดีใจ
ป้าก็ไม่ว่าแม่แอนแล้วก็ป้าก็ลูกแล้วจะกิน ดีใจเนาะ ดีใจแห้งสำได้ลูก
ดีใจ ค่ะ
แห้งอะไรรอเลยเนาะ
โดย
ใจแล้วจะได้ดินเป็นของตัวเองแล้ว แล้วก็น้าสาวเพิ่นก็แซ่บบ่สุดใจ
โดย
อันพุทธาไม่ได้ซื้อให้เลยพุทธาเอามือเลยกิน <laughs> พุทธาสิให้แล้วไม่ได้ซื้อให้พุทธาเลย แล้วพุทธาไปใส่บ่เห็นเนาะ
โดยอยู่เฮิรน
อยู่เฮือนบ่
โดย
กินกินกินแล้วแม่จะไปมัดผมให้ เดี๋ยวเขาก็ไปเฮือนอาตุนเนาะ เฮือนอาตุนอีก นี่เบิกเพิ่นกิน กินดีๆแม่ว่าเปียกมันละเสื้อนะ อือ ไปไปเลาะบังเฮือนจ้ะปะ ไปเลาะบังเฮือนเพิ่นก่อนท่านผู้ชม
ไปโอ้ยเจ็บโห
ดินกะบ่ได้กว้างเลยดินเพิ่นกะยาวไปทางนี้กะประมาณสักแปดเมตรท่านผู้ชมทางหน้ากะสิบหกเมตรทางหลัง ทางข้างนี่กะประมาณ สิบสองเมตรท่านผู้ชมทางนี้ นี่กะต่อไฟเพิ่นนึ่งข้าวเด้ น้องแก้วมณีนึ่งข้าวอยู่นี่แหละแม่เพิ่นนึ่งข้าวท่านผู้ชม นี่ นี่เฮือนซ่านน้องกะถือดีๆแม่ว่านะ นี่ เฮือนซ่านเพิ่นนี่ก็ ดีท่านผู้ชม เฮือนซ่านน้องแก้วมณีอันนี้นะ หากตั้งแต่ไทยมากกะสาวไทยกะ บ่ได้เคยเห็น มาอัน
นี่พิซซ่าเนี่ย
ไทยเฮือนพุ่นโอ้ยพุทธามาเห็นได้บัดนี่เอาพุทธาบ่ได้กินข้าวนั้น
อ่าอยากกินเพิ่มแล้ว
ยังอยู่บ่ลูก ปันน้องกินเด้อ
อ้าว
ปันน้องเนี่ย อ่ะสบายดี เอฟ ซี ทุกผู้จ้า
สวัสดี
และสวัสด
สีวัสดี
ป้าลุงอาทุกคน
ปะลุงอาอาทุกคน
ป้าเฮาพากันยางเมื่อเฮิรนอาตุ้นมันนี่มันแดดปะลูกปะ
อ้าวกินอ้าวมือโตลงมาเด้อ
ยังหลายปะลูก ตกขุมได้เอาเยอะๆๆเมื่อเฮิรนอันเอาตุ้นก็ทำสมมติมันนี่
โอ้เจ็บหัวแล้ว
เมื่อหามัดผมให้น้องก่อน
นี่ก็ต้องสู้อย่างนี้
มือเหือนก้อนมือมัดผม แก้วมานี่ก่อน อ่ะเด็ผู้สาวเราไม่ได้ถือหดเกิบได้ผู้สาวขึ้นไปถือเกิบลูก ฮะ โอ้ยหอมหัวคนเด้หอมชิชุยขึ้นยังตำหลังนะ มือหามัดผมมัดนั่นก็ทำสมัย โหแล้วได้กินโหอัน โหแล้วอันย่ออันเห็นแม่พอได้ทำสุ อ้ายมัดผมให้น้องก่อน เช็ดสวยให้ก่อน สะให้แล้วก็วีให้อีก เนาะ
โดย
ผ้าผ้าเพิ่นเบิ่งเฮือนน้องแก้วมณี แต่กับมันแดดน้องแก้วมณีเนาะอยู่เฮือนตัวเนาะ ก็เลยมาเฮือนอาตุนคือเก่าอีก ก็หวีผมให้ทำสุเลย คือน้องแก้วมณีเพิ่นก็บ่ค่อยได้เป็นเห่าเลย หัวเพิ่นก็สะอาดนะ
ได้
ไปนะว่าไปซื้อของไปซื้อของกินบ่เจอ บัดไปแล้วไม่ได้ซื้อของกินค่ะเฮายากตัวนี้ <laughs> เฮากินมักมีเอาเพิ่นว่ะเลยสับใส่กัน จัดไป เอาเมื่อเป็นลูกสาวเสียบ่เมื่อบ่
เมื่อ
ฮะเมื่อเป็นไอเจที่เอ้ยเจที่เนาะ
เมื่อ โดย
จะยังให้ได้คนไปเท่าแม่จะเมื่อนำได้
บอกว่า
เมื่อบ่
เยอะ
ฮะ
เมื่อ
เมื่อเลยนะ
เอ้ย
ตัวจะให้ขึ้นห้องแม่ตัวเด้อ
บอก
ฮะ เมื่อบ่
เมื่อ
เมื่อ
โดย
มีขึ้นฮอดแม่ตัวบ่
ไม่กินอาหาร
ฮะ
อ่า
บอกขึ้นฮอด
โดย
เมื่อเลยได้สมุไทยได้ได้ลูกสองคนไปได้สามทั้งเจ้าเลย เมื่อเนาะ
โดย
เมื่อก็ไปโรงเรียน เมื่อรีบบอกแกวันนี้
แม่เมื่อเมื่อดูนำสาวไทย
แม่จะบอกแล้ว
โดย
<laughs> เอ็นแม่มือใด บอกกับแม่มือใดเลย
เอาว่าแม่อายามมือกับสาวไทย
เพิ่นเอ็นแม่เพิ่นเถอะผสม แม่แม่แม่ตัววันได้
เอา จะอำเจ้า
ชุดน้ำเจ้า
โดย
เออแล้วตอบแม่ได้ได
ว่าแม่เอ้ย
ค่อยสิค่อยสิไปบ่ ฮะ
โดย สิไปเอาแม่เอ้ย
เออจะไปแม่เจ้าสิอยู่น้ำไผลูก
ดูนำไปเลย
นะ
ทำนายห้อง
มาอยู่น้ำนาย มาอยู่น้ำอาตุนบ่
อืม อืม
จะมีขึ้นฮอดแม่เจ้าบอกเขาสิเมื่อนำบอกขึ้นฮอดโอ้ย
บ่ โดย
สิเป็นลูกสาวผู้ไทยและบัดนี้ยังเมื่อนำทำส้มยังเมื่อนำอยู่นำสาวผู้ไทยอ่ะนี่ ครอบแม่แล้ววะคอยสิเมื่ออยู่นำสาวผู้ไทยวะ พญาเจ้าขึ้นฮอดแม่เจ้าหั่น จะมีขึ้นฮอดบ่ลูก ฮะ
บ่มีคิดฮอด
บ่มีขึ้นฮอด <laughs> บ่มีขึ้นฮอดคือเว้ามานั่นลูก ฮะ
เยอะกินฮอด
มาเยอะขึ้นฮอดโอ้ยเป็นลูกสาวผู้ไทยแท้ๆบัดนี้
อืม
บ่ขึ้นฮอดแม่เลย คนเด้แบบ เป็นตาสร้างตาสร้างสมๆนะแต่งตัวให้แล้วนะ ฉันอยู่นำแม่พวกนำ แบบ เปื้อนอะไร แม่นบอก
โดย
โดย อาถ้าสติ๊กบันนี้ให้ผู้สาวก็ โอ้ยย่อย สิหลายแต่เอิบนี่แล้วทำเสมเอ้ยเฮ็ดเฮ็ดอันผู้สาวเพื่อน อาลุงอาเบิ่งกันเนาะ
โดย
เฮ็ดดีๆเฮ็ดดีเฮ้
เนี่ยเหลืออะไร
ไปไปเฮือนลุงปะปะลุงอาเบิ่งไว้ นะ ก็ได้แต่แล้วก็หมดท่านผู้ชม อ่ะเฮ็ดเนี่ย อัน <laughs> อันนี้เนี่ยผู้ชายนี่นะ <laughs> อาถามป้าลุงอาดู งามบ่ป้าลุงอาเอ้ยแม่
งามบ่
เจ้ามันหลานแก้วมันนี่งามบ่แม่
งามบ่ ยานเจ้านี้บ่
อืมว่าดังๆนี่มาทำส้มบางคนนะนะ แต่แพงแต่แพงทำส้มมาคันได้แต่งตัวให้นะ คันสาวไทยมานะคู่มือสาวไทยหวีผมนะคันโบได้หวีแล้วก็
เยอะเลยกันไปอย่างนะ
หัวยุ่งหัวหยองแล้วมันนี่ก็สะหัวสะหยังให้เรียบร้อยหัวก็หอม สุดก็งามๆนี่ อ่ะขอบใจอันสุดผู้ใหญ่เพิ่นนุขอบใจเพิ่นไหมขอบคุณไหม
คุณเลยไลเออร์เจเลยไลเออร์จะกับ ให้ลำให้รั่วเป็นยังจีดี สาธุ
<laughs> อวยพรดังๆแม่เว้าดังๆลูกอวยพรให้ผู้ใหญ่เพิ่นมื้อหน้าเพิ่นก็สิฝากเครื่องมาให้อีกแล้วก็สาวผู้ไทยก็เอามาให้เจ้า
อยู่นำเจ้าคุณ
โอ้ยอยากมาอยู่นำถามถามพ่อจ้อยดูพ่อจ้อยสิให้เมื่อบ่ ถามพ่อจ้อยดู ถามมึงดู
อืม โอ้โหจ้า
พ่อจ้อยสิให้อันอันน้องแก้วมณีเมื่อนำบ่มื้อนี้ลูกแก้วมณีเมื่อนำบ่ว่าดู
โอ้จ้า
บ่รู้จักให้เว้าบ่รู้จัก แนมกล้องพูนะแม่ว่านะแนมเบิ่งปลาลุงเอาอาเขาเบิ่งเฮานะ เออเพิ่นจะเบิ่งเลยคนงามนะเห็นบ่ เว้าก็เก่งๆนี่
ไอ้หนึ่งละใจ
ฮะ
อย่าเอานำ
กินกินข้าวก็มามีนะแซ่บบ่บ่ปลาลุงเอาอาดูปลาลุงเอาอาเคยกินบ่
แซ่บ แซ่
เอาตุ้นเฮ็ดเพื่อถึงๆนะกินดีๆลูกกินดีๆกินให้มันงามๆปลาลุงเอาอาเพิ่นเห็นได้
ใส่จอกใส่จอก
เออ
อ่ะลงใส่จอก
เอาลูกใส่เจ้าไอ้ลูก
อย่ากินนั่นน่ะนะ
และดอกหนึ่ง
เออ
อ่า
คือเรื่องเพิ่นว่าเว้าไม่ดูลูกเว้าไป
เอาว่า
เอา
เอาจอกหนึ่ง
เว้าภาษาเจ้าดู
จอกหนึ่ง
<laughs> อีกจอกนึง
เลย
มื้อนานน่ะใส่จอกเด้อเพิ่นปลาลุงเอาอาเพิ่นเห็นเด้อไผสิยกโกดมาแล้วมันบ่งาม ยังมีอิ่มบ่กินน้ำมะพร้าวจะกินน้ำโตอีนะ
อิ่ม
อิ่ม
บ่อิ่ม
บ่อิ่ม
เลย
ไปถามไข่บ่มีเปลี่ยนใจไวขนาด นี้สองผู้ไทยมีเขาจะกินน้ำมะพร้าวอ้าวขมังเลย
เออ
ไปถามเพิ่นบ่มีบ่มีไข่เลยเนาะเนาะสุดใจเนาะ บ่มีไข่
โดย
บ่มีไข่เลยเห็นเจอน้ำมะพร้าวอันนี้ล่ะ ก็เลยเอาเอาไป
กำลังบอกกำลังบอกอัน แก้วมณีต้องพุ่นยกขวดแล้ว <laughs>
<laughs> ไปใช้นั่นแมวไปใช้ มานั่งเข้ากล้องพี่
นี่ค่ะวันนี้
ไปส่งวีก่อน โอ้ยเอาไปส่งวีให้แม่เพิ่นทำซุ่มเลย แม่เอิ้นยังได้วีป่ะ อะไรทำซุ่ม วีไปแล้วนี่ก็เฮ็ดผู้สาวไปหมดทั้งสองแล้วมันนี่คืออันนี้เพิ่นเป็นผู้ชายเพิ่นก็แนบอย่าคือสิเฮ้ยเฮ้ยสับไรแต่งโตให้บ่เฮ้แต่งบ่โตนะ
เออ
บ่เยอะ <laughs> เพิ่นมีเยอะ <laughs> เพิ่นเป็นผู้ชายเนาะเห็น
อืม โดย
ตัวนั้นเยอะแต่งบ่ตัวนะ
แห้ง
อย่าแต่งโอ
โดย้
ยมัดไปอันนี้ก็มัดให้หมดทั้งสองคนเลยทำอยู่จนมัดสุดใจนะก็บ่ได้นั้นเอาเนาะ เนาะ อะไรทำส้มสับไพรกับสิจบคลิปกับน้องๆเลยเนาะได้ค่ะเบิ่งคลิปสับไพรก็กดไลค์กดแชร์เด้ออ่ะอ่ะอ่ะเบาป้าลุงเอาอ่ะกดไลค์กดแชร์ให้แม่ให้แม่ไหมเบาดู
ยาก
<laughs> ป้าลุงเอาอ่ะแม่กดอันกดไลค์กดแชร์ให้สาวผู้ไทยหลายๆเด้อเบาดูเบาดู
โอ้ยจ้ะ
แล้วลูกสาวคอยเลิกจากมือน้ำกันได้อ่ะสบายดีป้าลุงเอาอาไว้ให้แหละ
สบายดี สบายดี
อ่ะบ๊ายบายเพื่อนพร้อมบ๊ายบาย
บาย
เออ ตำหมูหุ่งอยู่ข้างๆ